สวัสดีครับจากช่อง Minimal Review ครับวันนี้เราจะมารีวิวตัวเก็บข้อมูลนะครับเดี๋ยวเรามา unbox ให้ดูกันว่าตัวเก็บข้อมูลที่ผมเพิ่งได้มาเนี่ยเป็นของ WD นะครับตัว My Book Duo นะครับที่มีความจุ 24 เทราไบต์นะครับมาดูกันว่าภายในกล่องมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าสำหรับตัว WD 24 เทราไบต์นี้นะครับตัวนี้นะครับผมสั่งจากใน Lazada มานะครับได้มาในราคาประมาณ 18,000 กว่าบาทนะครับของ WD นะครับที่เป็นโค้ดในช่วง 3 เดือน 3 นะครับก็เพื่อนๆลองดูนะครับว่าตัวเนี้ยจะตอบโจทย์เพื่อนๆหรือไม่นะครับเดี๋ยวเรามา unbox ให้ดูกันว่าภายในกล่องเนี่ยเขาให้อะไรมาบ้างนะครับสำหรับตัวนี้คือในสาเหตุที่ผมต้องซื้อตัวนี้มานะครับเพราะว่าเราเนี่ยมีการถ่ายภาพกับทำคลิปวิดีโอค่อนข้างเยอะนะครับพอเราทำคลิปวิดีโอค่อนข้างเยอะเนี่ยความจุของตัว SSD ที่อยู่ในตัว MacBook หรือว่าในคอมพิวเตอร์เนี่ยมันค่อนข้างน้อยนะครับก็เลยจำเป็นที่จะต้องย้ายข้อมูลไปไว้ในที่เก็บที่ใหม่นะครับเพราะว่าข้อมูลตรงนี้ผมไม่อยากลบออกนะครับก็เลยต้องหาที่เก็บความจุเยอะๆนะครับอันนี้จะเป็นตัวกล่องของเขานะครับหน้าตากล่องเดี๋ยวเรามาดูสเปคคร่าวๆนะครับตัวนี้นะครับเป็นตัว My Book Duo นะครับความจุ 24 เทราไบต์นะครับของแบรนด์ WD นะครับจะเป็นสีดำนะครับสีดำเงินส่วนด้านข้างฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆนะครับที่เขาบอกมาก็ไม่มีอะไรมากนะครับมีพวก USB A USB C นะครับแล้วก็มีการันตี 3 ปีนะครับคือเขาให้ฮาร์ดดิสก์มา 2 ตัวนะครับในเครื่องเดี๋ยวเรามาแกะดูกัน อันนี้ก็จะเป็นภายในนะครับข้างในเขาก็จะมีตัวนี้มาให้นะครับข้อมูลที่เขาให้มาต่อมานะครับจะเป็นตัวเครื่องเดี๋ยวเรามาดูตัวกล่องข้างๆก่อนเขาให้อะไรมานะครับเนี่ยค่อนข้างหนักอันนี้เขาให้ปลั๊กมานะครับปลั๊กของการใช้งานต่างๆนี่เป็นปลั๊ก2หัวนะครับ แล้วก็มีปลั๊กแบบต่างประเทศแบบนี้นะฮะ แล้วก็มีปลั๊กแบบนี้ที่ให้มานะครับมีสาย USB Type C นะครับ C to C นะครับแล้วก็ Type A กับ Type C นะครับอย่างละเส้น มีอะไรอีกในกล่อง อ๋อมีอะแดปเตอร์ด้วยนะครับอะแดปเตอร์สำหรับเสียบตัว WD ตัวนี้นะครับแล้วก็มีคู่มือมาให้นะครับอันนี้จะเป็นคู่มือที่อยู่ข้างในกล่องนะครับเดี๋ยวเราเก็บตัวนี้ไปก่อนต่อมามาดูตัวพระเอกของเรานะครับจะเป็นตัวนี้เลยมีน้ำหนักค่อนข้างสูงนะครับตัวนี้ไม่ได้เหมาะกับการพกพาไปไหนนะครับเอามาเก็บข้อมูลล้วนๆเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้มันเก็บข้อมูลได้ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วมีขนาดที่ไม่ใหญ่นะครับไม่กินพื้นที่ผมก็เลยเลือกที่จะซื้อตัวนี้มานะครับเดี๋ยวเรามาดูหน้าตากันว่าเป็นยังไงนะครับตัวนี้ เดี๋ยวแยกตัวปลั๊กไว้ข้างๆก่อนนะครับปลั๊กแล้วก็คู่มือนะครับตัวนี้นะครับเป็นตัว WD Duo นะครับตัวนี้ที่อยู่ในมือผมขนาดประมาณนี้นะฮะจอนอยู่ในมือเป็นตัวสีดำนะครับตรงนี้เป็น พลาสติกนะครับน่าจะพลาสติกทั้งตัวด้านหลังเนี่ยเขาจะมี USB Type A มาให้ 2 ตัวนะครับแล้วก็ Type C 1 แล้วก็ที่เสียบไฟนะครับภายในเครื่องเนี่ยน่าจะมีตัว hard disk มาให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมลองหาที่แกะดูนะครับว่าแกะผมก็ไม่เคยใช้นะครับเดี๋ยวลองดูจากคู่มือแล้วกันคู่มือเขาน่าจะ มีบอกคือตัวนี้น่าจะเป็นตัวงัดนะผมว่าเนี่ยเขาเขียนไว้เอาเนี่ยตัวนี้นะครับงัดเปิดฮาร์ดดิสก์นะครับฮาร์ดดิสก์เขาก็จะมีรางนะครับให้ใส่น็อตไป2ตัวนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดดูงัดแบบนี้เลยฮะแล้วก็เปิดไม่ยากนะครับใช้อันนี้งัดเราจะเจอฮาร์ดดิสก์2ตัวนะครับอยู่ข้างในนี้วิธีแกะนะครับให้เรากดตรงนี้นะครับแล้วดึงขึ้นมากดมานะครับแล้วดึงมันจะสไลด์ขึ้นมาได้อย่างนี้เรามาดูกันว่าเขาให้เท่าไหร่นะครับทั้งหมดเนี่ยเป็น24เทราไบต์นะครับเขาให้เป็นตัว12เทราไบต์มานะครับเป็นความเร็วที่เนี่ย data 6 GB ต่อ S นะครับต่อวินาทีนะครับเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่เขาให้มานะครับในตัวนี้นะครับที่เขาให้มาเดี๋ยวผมใส่กลับเข้าไปนะครับทั้ง2ตัวเลยนะครับเป็น12นะครับเพื่อให้รวมกันได้24เทราไบต์นะครับเดี๋ยวผมแกะอีกตัวนึงดูจะได้เห็นไปพร้อมๆกันค่อยๆแกะนะครับตรงนี้อาจจะแกะยากนิดหน่อยแต่ก็แกะไม่ยากมากอันนี้ก็เหมือนกันให้มา12เทราไบต์โอเคเดี๋ยวเราใส่กลับเข้าไปนะครับเดี๋ยวเราปิดฝานะครับตรงนี้วิธีการปิดฝาเขาจะมีตรงเขี้ยวนี้มาให้นะครับในเนี้ยเขาจะมีภาพตรงนี้เขี้ยวเราเอาเขี้ยวชนเขี้ยวนะครับแล้วกดลงไปแค่นี้ครับเรียบร้อยอันนี้ก็จะเป็นตัว WD นะครับที่ผมได้ทำการซื้อมาเก็บข้อมูลนะครับน้ำหนักก็หนักประมาณนึงแต่ขนาดไม่ใหญ่มากขนาดกำลังดี ทีนี้เดี๋ยวเราก็ไปเก็บข้อมูลกันเลยครับความเร็วจะไม่ได้เร็วมากนะครับเพราะตัวนี้เป็นฮาร์ดดิสก์ปกตินะครับที่เป็นแบบไม่ใช่ SSD นะครับไม่ใช่ Solid State นะครับก็เน้นความจุเยอะๆก็เลยต้องใช้ประมาณนี้นะครับเพราะว่าราคาไม่แพงด้วย24เทราไบต์อีกนิดนึงตรงนี้ครับเป็นพลาสติกนะครับต้องแกะออกเพราะว่าตรงนี้มีพัดลมอยู่นะครับระบายความร้อนถ้าไม่แกะออกเนี่ยมีโอกาสที่จะไหม้ได้นะครับ ตัวนี้แกะออกไปเลยครับเราซื้อมาใช้งานไม่ต้องติดไว้นะครับฝานี่จริงๆแกะก็ได้ไม่แกะก็ได้นะครับแต่ผมแกะออกแล้วกันเพื่อความสวยงาม อันนี้ก็จะเป็นคลิป unbox นะครับสำหรับตัว WD My Duo 24 TB นะครับที่ผมได้ซื้อมาเก็บข้อมูลนะครับเป็นตัวนี้เลยที่อยู่ในมือผมตอนนี้นะครับก็เดี๋ยวเราไปเก็บข้อมูลกันอันนี้เป็นคลิป unbox ให้เพื่อนๆดูนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามช่อง Minimal Review ด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ